คุณหมอคะมีคำถามเพิ่งเข้ามาบอกสบายดี อันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับเราทางฝั่งสปปลาวอย่างแน่นอนนะคะคำถามอายุ สี่สิบสาม ปี ช่วงหลังมาเนี้ยเวลาเป็นประจำเดือนปวดท้องแห้งๆ ก็คือปวดท้องหนักมากๆเลยเนี่ยนะคะ บางเดือนก็ปวดหัวด้วย จะเป็นผลอะไรไหมขอบคุณค่ะ
ถ้าเมื่อก่อนไม่เคยเป็น เพิ่งเป็นตอนช่วงใกล้ สี่สิบสาม ไปหาคุณหมอสูตินรีแพทย์ตรวจดูหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องฮอร์โมนแปรปรวนหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อืม เนาะ เพราะอาการปวดหัวจริงๆมันเป็นได้กว้างมากเลย อาจจะเป็นแบบไมเกรนที่สัมพันธ์กับเรื่องฮอร์โมนก็ได้
อืม
หรือเป็นจากอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็เมื่อก่อนไม่เคยปวดท้อง
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เพิ่งมาปวดท้อง มันเป็นสัญญาณถ้าเราไม่เคยปวด
ปวดท้องประจำเดือนหนักมากอืม
เออ เมื่อก่อนไม่เคยปวด แต่ช่วงนี้ปวดหนักมาก เป็นสัญญาณเตือนของร่างกายว่ามีบางอย่าง
อืม
ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป หรือว่ามันไม่ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการแบบนี้ในวัย สี่สิบสาม ปี ไปพบคุณหมอเลยนะคะ แล้วก็ขอให้สบายดีไวๆเนาะนะคะ
<chuckles>
อย่าอย่า
ค่ะ
อย่าเก็บเอาไว้กับตัวเอง อาการแบบนี้คือจำเป็นต้องไปพบปรึกษาคุณหมอตรวจให้ละเอียดค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากถึงด้วยนะคะเรื่องสุขภาพเนี่ยถ้ามีสัญญาณมาแล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นอะไรหรือเปล่ามีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจเนี่ยต้องรีบหาทางออกเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นอะไรเนี่ยแล้วดูแลกันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมีโอกาสหายขาดอย่างแน่นอนนะคะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสี่และอากาศธาตุผลดีปลี เง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะค้าน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือโคร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม